สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากๆสำหรับคุณปู่ไพวงษ์และคุณพ่อสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมกับแม่แอฟทักษอร รวมถึงหนุ่มนนกุลหวานใจของแม่แอฟอีกด้วย ต่างก็พากันไปให้กำลังใจน้องปีใหม่ที่มีงานแสดง งานนี้น้องปีใหม่ก็จัดแสดงอย่างเต็มที่ โดยงานนี้คุณปู่ไพวงษ์ก็ได้โพสต์รูปลงใน ไอ จี ส่วนตัว ระบุว่า แอฟชวนปู่กับป๋าไปดูปีใหม่แสดง มิวสิเชียล เด็กๆน่ารักทุกคน งานนี้คุณพ่อสงกรานต์กับคุณแม่แอฟ น้องปีใหม่ก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรม พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆ และหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ดีใจจังเลยค่ะคุณปู่ ดีใจจังเลย ทุกคนหัวใจดวงเดียวกัน เพื่อเด็กน้อยที่น่ารัก น้องปีใหม่ก็ได้เห็นทุกคนที่เขารักตั้งใจมา support เป็นมิตรภาพดีๆของครอบครัว แม้แยกย้ายกันไป แต่ก็ชวนกันมา อบอุ่นใจจริงๆ หลานคุณปู่เติบโตและมีความสามารถ ทั้งเก่งทั้งน่ารัก ฉลาดพูดคุย ดีใจที่ได้เห็นภาพแอฟกับสงกรานต์ถ่ายรูปด้วยกัน และกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน น่ารักมากๆ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกัน ชื่นชมครับ หนูปีใหม่ น่ารัก สวยที่สุดเลย สวยได้แม่แอฟจริงๆ สวยวันสวยคืน เก่งจริงๆ หลานคุณปู่ อบอุ่น น่ารักมากๆค่ะ ดีใจที่ได้เห็นภาพปีใหม่และคุณแม่ และคุณพ่อ ทั้งคู่คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ให้ความรักลูกได้แบบไม่ขาดหาย ชื่นชมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ